ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับน้องอยู่กับพี่วิกเหมือนเดิมนะครับในส่วนของคลิปนี้นะครับมาอัปเดตสั้นๆนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับปืนอัปเกรดเลเวลนะครับอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับไปดูในส่วนของกิจกรรมกันนะครับในส่วนของปืนนะครับคลังแสงอาวุธนะครับก็เพิ่งจะจบไปเมื่อวันก่อนนะครับก็เปลี่ยนในส่วนของตู้นะครับเป็นปืนใหม่มานะครับในส่วนของโทเค็นเก่ายังใช้ได้อยู่นะครับเมื่อก่อนพี่สุ่มไปได้แค่10โทเค็นก็ยังสามารถใช้ในส่วนของกิจกรรมนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะครับปืนนี้พี่ยังไม่ได้นะครับก็ในงบ300เพชรนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับคนไหนที่ <laughs> แบบมีงบน้อยๆเหมือนพี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า300เพชรเราจะได้อะไรบ้างนะครับ ก็คนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาสหรือว่า UID นะครับทักพี่มาได้เลยนะครับพี่ปักหมุดไปให้แล้วนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามารีวิวกันสั้นๆนะครับเดี๋ยวพี่รอเพชรเข้านะครับจะมารีวิวให้เต็มๆเลยนะครับก็น่าจะสัปดาห์หน้านะครับ ก็โอเคก็สุ่มครั้งละ1ครั้งนะครับ15เพชรเท่านั้นนะครับก็เน้นปริมาณนะครับพี่คิดว่า เดี๋ยวเราลองสุ่ม1ครั้ง1ครั้งกันดูนะครับว่ามันจะออกดีเหมือนแบบ10ครั้งหรือเปล่านะครับเพราะว่า10ครั้งก็ไม่ได้บวก1นะครับก็แนะนำน้องลองสุ่มแบบครั้งเดียวบ้างก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะครับว่าถ้าเกิดสุ่มครั้งเดียวออกของดีกว่านะครับน้องๆก็ลองไปสุ่มแบบครั้งเดียวก็ได้นะครับแต่พี่คิดว่าโอกาสแบบ10ครั้งน่าจะมีโอกาสเยอะกว่านะครับที่ของไอเทมจะออกนะครับ โอเค ก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับมีทั้งกิจกรรมโบนัสเพชรนะครับในส่วนของกิจกรรม คลังแสงอาวุธนะครับแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆนะครับของเกม Free Fire น้องๆก็อย่าลืมเข้ามาล็อกอินนะครับเข้ามาเติมเพชรเข้ามาเล่นกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกิจกรรม ใหม่ๆอัปเดตเข้ามานะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคได้ในส่วนของกล่องนี่นะครับ กล่องออกบ่อยนะครับ โอ้โห <laughs> ตัว Go Royal เมื่อวานชุดบูมาริโอเน็ตหมดกันไปกี่เพชรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยชุดไอ้หน้ากากไฟนะครับไม่ใช่ผ้าปิดปากลาวาชุดผ้าปิดปากลาวานะครับพี่คิดว่าในส่วนของสุ่มแต่ละ อย่างละครั้งอย่างละครั้งนะครับกล่อง อัพ หินอัพเลเวลปืนนะครับมันออกง่ายนะ โอเคประมาณนี้นะครับน้องๆนี่ครับ ก็ในส่วนของ แฟชั่นใหม่นะครับของ Free Fire ก็ถ้าเกิดน้องๆอยากได้ในส่วนของไอเทมไหนน้องๆก็กดหัวใจทางด้านขวามือไว้ได้ด้วยนะครับเพื่อที่แบบถ้าหมดกิจกรรมนี้ไปนะครับแล้วกิจกรรมอัปเดตเข้ามาใหม่อีกทีอะไรประมาณนี้นะครับมันจะแจ้งเตือนน้องๆนะครับสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับคนไหนที่ยังไม่ได้ลองนะครับน้องๆก็ลองกดดูลองกดดูได้นะครับน้องๆกดที่รูปหัวใจทางนี้นะครับเหมือนพี่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดกิจกรรมนี้มันอัปเดตกลับเข้ามาอีกหนึ่งทีนะครับน้องๆก็ จะ รับรู้ข่าวสารก่อนใครนะครับเพราะว่ามันจะแจ้งเตือนนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็กดไว้นะครับ นี่อันไหนที่เรายังไม่ได้นะครับแล้วก็อยากได้นะครับเดี๋ยวมันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะรู้เลยนะว่าจะแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดนะครับพี่เห็นชุด กล้ามไฟหรือเปล่านี่นะครับเหมือนแบบกล้ามไฟหรือไฟแบบรอบเลยนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดบูชิโดเก่านะครับพี่ก็กดหัวใจไว้นะครับนี่นะครับ ก็ถ้าเกิดมันอัปเดตเข้ามานะครับเดี๋ยวเรา มาสุ่มกันนะครับชุดพวกนี้นะครับไม่รู้ว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดกลับมาก็ดีนะครับน้อง แบบ ได้สะสมชุดเก่าๆด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูที่รายการที่อยากได้นะครับนี่นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนของเราก็สามารถดูได้นะครับว่าเราอยากได้ในส่วนของไอเทมไหนนะครับเพื่อนก็สามารถแอบส่องได้ด้วยนะครับ นี่นะครับอันไหนที่ยังไม่มีมันก็จะขึ้นว่ายังไม่มีนะครับอันไหนที่กิจกรรมอัปเดตเข้ามาแล้วมันจะขึ้นว่ามีอยู่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ทางขวามือนะครับก็จะเป็นหน้าในส่วนของกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกิจกรรมเติมเพชรนะครับเมื่อกี้พี่ใช้ไปประมาณ300เพชรนะครับก็น่าจะได้คืนมาสักเล็กน้อยนะครับ เติมใช้ได้2เท่านะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาสหรือว่า UID นะครับน้องก็ทักมาเติมกับพี่ได้เลยนะครับก็มีโปรโมชั่นตามนี้อยู่นะครับทั้ง UID เมลพาสนะครับเกม Roblox เกมอะไรอื่นๆเยอะแยะนะครับก็ทัก Facebook พี่มาได้นะพี่ปักหมุดไว้ให้นะครับก็เติมครบ1060เพชรประมาณนี้นะครับมันก็จะได้ในส่วนของกิจกรรมนะครับเมื่อน้องใช้เพชรครบนะครับเหมือนที่พี่ใช้นะครับก็กดมารับตามนี้ได้เลยนะครับนี่ก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับกิจกรรมพี่ก็มาอัปเดตให้ประมาณนี้นะครับพี่ลองมาหมุนอีก1ทีนะครับเพราะว่าได้มา20เพชรเมื่อกี้เผื่อโชคดีได้โอ้โหไม่ได้นะ โอเคมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพี่ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Ain't no love like a real love, but it goes so fast, all tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I know.